ลองใช้เวลาของคุณเพียง 2 นาที ห้ามหลับตา แล้วชมสถานที่นี้ไปพร้อมกัน สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวความลี้ลับและปริศนามากมายที่ยังหาคำตอบมิได้ ตามประวัติศาสตร์เชื่อกันว่าวัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยของ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรถ
หรือสมัยอยุธยาตอนต้นราวพุทธศตวรรษที่ 20 และในช่วงอยุธยาตอนปลาย มีการกล่าวถึงวัดนี้ในหนังสือคำให้การขุนหลวงหาวัดเกี่ยวกับการประหารชีวิตของพระศรีศิลป์ความว่าเมื่อพระศรีศิลป์มีชันษาได้ 15 ปี ได้คิดขบถหมายเอาพระแสงจะแทงพระนารายณ์แต่พระองค์ไหวตัวทัน ในการครั้งนั้นมิได้เอาโทษถึงตาย เพียงแค่กำราบเท่านั้น เพราะสงสารที่พระศรีศิลป์ไม่มีแม่ และเห็นแก่พระเชษฐาได้ฝากพระศรีศิลป์ไว้ก่อนจะสิ้นชีพพิลาไลย แต่อยู่มาวันหนึ่งพระศรีศิลป์ได้คิดร้ายหมายเอาชีวิตพระนารายณ์อีกครั้ง พระองค์จึงตรัสสั่งให้เพชฌฆาตสังหารเสีย เพชฌฆาตจึงได้จับตัวพระศรีศิลป์มัดผูกไว้ใส่ในถุงแดง แห่หามไปยังวัดกระซ้าย และได้ทำการขุดหลุม ฝังทั้งเป็น ในปัจจุบันวัดดังกล่าวได้กลายเป็นวัดร้างที่ยังคงมีเรื่องอาถรรพ์อยู่มากมาย เพราะที่ผ่านมาได้มีคนมาจบชีวิตที่นี่ถึง 12 ชีวิต บ้างก็ว่าเคยมีกลุ่มโจรมาขุดหาสมบัติ จากนั้นก็เกิดปรากฏการณ์น้ำท่วม พอชาวบ้านมาพบเข้าก็เห็นเพียงแต่โจรกลุ่มนั้นแหวกว่ายอยู่บนดินเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผล ทั้งนี้เรื่องราวของวัดกระซ้ายยังถูกเล่าขานล่ำลือกันเป็นวงกว้าง ตั้งแต่ชาวบ้านท้องถิ่นไปจนถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ จนติดอันดับตำนานวัดที่เฮี้ยนที่สุดในเอเชีย แต่ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ยังมีอีกด้านมุมที่ควรค่าแก่การบอกเล่าไม่แพ้กัน นั่นก็คือความงามของโบราณสถาน ความสงบร่มเย็นและร่องรอยประวัติศาสตร์ที่ให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึง และรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินของเรา อิฐทุกก้อนศิลปวัฒนธรรมที่ไม่ว่าใครหรือชาติใดก็จะมาขโมยไปไม่ได้ก่อนจบคลิปนี้พวกเราเกิดโจโรเลอร์ได้เปิดกลุ่มสำหรับผู้ที่ต้องการร่วมเดินทางไปพิสูจน์ตำนานและร่วมสร้างบุญบนเส้นทางวิถีวัฒนธรรมกับเรา ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เสริมบารมีให้ชีวิตแบบพิเศษเฉพาะกลุ่มเท่านั้น ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มส่งข้อความมาบอกทีมงานเราได้เลยครับ และใครที่ชอบเรื่องราวตำนานแบบนี้ฝากทุกท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ